สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราอยู่ที่อ่าวกระทิงนะคะวันนี้บรรยากาศดีมากค่ะอ่าวกระทิงเป็นอ่าวของอุทยานนะคะซึ่งจะมีนักท่องเที่ยวไม่ค่อยมากนะคะทำให้วิวธรรมชาติ ยังดีอยู่นะคะวันนี้น้ำใสมากค่ะนี่ค่ะ วันนี้พาครอบครัวมาเที่ยวกับลูกสาวนะคะโอ้โหบรรยากาศดีมากเลยนี่ค่ะ นี่นะคะดูเลยค่ะวิวทิวทัศน์ โอ้สวยมากค่ะที่นี่ นี่นะคะบรรยากาศแบบ น้ำทะเลใสมาก โอ้ยดูค่ะ ลูกสาวชอบมากเลยค่ะกำลังเล่นน้ำอยู่ อืม เที่ยวใกล้บ้านนะคะ บรรยากาศ เราพร้อมไปเล่นน้ำทะเลยัง
ไปแล้วค่ะ
ไปเลย โอ้ทะเลสวยจังเลย น้ำใสไหม น้ำใสน้ำใส อุ้ยน้ำใส ตักดาวน้ำใสเปล่า
นั่งเลยไหมอ่ะ
ได้ โอ้เย็นนะ สดชื่น เห็นไหมแม่บอกแล้วฮะ
น้ำใส่ตัวเข้ามาด้วย
นี่นะคะวิวสวยมาก นี่นะคะ
เย็นอยู่นิดนึงด่ะ
อืม
เย็นๆอุ่นๆพ่อมาเล่นสิ
ก็ลงไปอีกนิดนึงสิแต่อย่าไปไกล นี่นะคะ
แม่ดูสิน้ำใสแบบน้ำใสมาก
เออใส
เฮ้ยแล้วก็เป็นน้ำเปล่าเลยนะเนี่ย
โอ้
ว่าเป็นน้ำเปล่านะคะ
อ่ะถ่ายวิดีโอ เออเตรียมตัวสูงแล้ว <laughs> ตาเหลือกเลย เสียวไหมเสียวไหม <laughs> อาย่าไปนั่งอีกคนนึง <laughs> โอ้ย เออ
ดีนะไม่ไปตรงนู้น
<laughs> สนุกไหม <laughs> โอ้ <laughs>